นี้เดี๋ยวมาดูวิธีใช้อุปกรณ์ค้นหาฟิลเตอร์นะครับ เป็น อี เอ็ม ไอ Filter นะครับ ก็รถพี่ถ้ามีอาการ Smart Gauge มันไม่ตอบสนองนะครับ หรือยังไงเนี่ย ลองค้นหาดูนะ อันนี้วิธีใช้งานนะครับ มันเป็นปลั๊กตรงรุ่น เอส สี่ นะ อันนี้มันมาจากรถ นี่มาจากรถ อันนี้มันไป Smart Gauge อ่ะ เสร็จแล้วผมก็จะมีตัวขั้นกลางตรงนี้พี่ก็ไปเสียบ เสร็จแล้วมันจะมี Selector Switch ตัวนี้ เนี่ยนะฮะ เวลาพี่ค้นหานะครับ ค่อยๆหาไปทีละตัวก็คือเปิดอันที่หนึ่งก่อน อ่า เดี๋ยวใช้ไขควงเปิด เปิดขึ้นออนแบบนี้นะครับ อ่า แล้วพี่ก็เร่งเครื่อง เร่งไปจนรอบสุดเลย รอบที่บอกว่ามันมีปัญหาว่ามันค้างหรือว่ามันไม่ตอบสนองนะครับ ก็เปิด เปิดทีละหนึ่งนะครับ เร่งไปดู ถ้ามันหายก็โอเค เราเลือกช่องหนึ่งนะครับ แล้วพี่ก็ส่งมาบอกผมว่าช่องหนึ่งอย่างนี้นะฮะ ถ้ามันไม่หายพี่ปิดช่องหนึ่งลง แล้วพี่ก็เปิดช่องสองขึ้นนะครับ อ่า ก็เร่งดูนะครับ ถ้าไม่หายก็ปิดลง เปิดช่องสาม ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบสี่ช่อง คือผมว่ามันจะหายประมาณช่องสองนี่แหละ ถ้าสามสี่นี่ผมว่ามัน มันก็มีโอกาสสำหรับรถบางคันนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับว่ารถคันไหนมันจะได้เลขไหนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย เออ แต่ว่าโดยทั่วไปก็ประมาณ สอง สาม นี่แหละครับ กลางๆนี่แหละ เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูนะครับ ผม ผมจะทำให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมเปิดช่องที่หนึ่งไว้นะครับ รถผมมันจะพอดีที่ช่องที่หนึ่งนี่แหละ ก็สตาร์ทเลย อ่า โอเค หน้าเกจนะครับ พยายามเลือกหน้าที่เป็น real time chart นะครับ แล้วพี่ก็เอารอบมาหรือเล่นเร่งอะไรก็ได้ หลักๆก็คือดูรอบนี่แหละ เพราะว่าส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องของรอบมันค้างที่รอบสูงๆนะครับ อ่า ไปสตาร์ทกัน เนี่ยฮะ ของผมมันปกตินะครับ ขึ้น เราบิดขึ้นลงขึ้นลงนะครับ เพื่อให้ดูว่าสัญญาณมันต่อเนื่องนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ วิธีการหา อ่า สมมุติว่าผมเปลี่ยนสวิตช์ไปช่องอื่น เวลาที่มันค้างมันเป็นยังไงนะ ของผมมันจะค้างประมาณช่องสี่ช่องสามเนี่ย ผมเปิดมาที่ช่องสาม ปึ๊บ เนี่ย อ่ะ เนี่ยเห็นไหม สัญญาณค้างเลยครับ อ่ะ ผมเร่งรถแต่ก็ไม่มีสัญญาณขึ้นเนี่ย แต่ก็ no no response เนี่ยนะฮะ คืออันนี้คือมัน มันเยอะไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วรถของพี่ก็ต้องเลือกให้มันพอดีนะครับ ว่ามัน มันจะอยู่ช่องไหนนะครับ เนี่ยของผมมันอยู่ช่องหนึ่งช่องสองเนี่ยใช้ได้ ของพี่ก็ลอง สมมติว่าช่องสองแล้วมันยังใช้ได้อยู่ พี่ก็ อ่าลองเลือกช่องสองมาบอกผมว่าเป็นช่องสองนะฮะ อ่าเนี่ยของส่งช่องสองก็ยังใช้ได้นะ อ่าโอเคนะครับ ก็ เลือกมาครับว่า มันของเพื่อนๆมันอยู่ช่องไหนนะครับ บอกผมมาเดี๋ยวผมจะจัดการฟิลเตอร์ตัวนี้ให้นะครับ ส่งไปให้อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับฟิลเตอร์นะครับ